อ่าวันนี้น้องแกมจะ ให้โชคใครนะครับ น้องแกมไปหาคนไหนคนนั้นจะได้ รางวัลหนึ่งร้อยบาทนะครับ พร้อมยังพร้อมยังสมาชิกพร้อมยังมีของมาล่อน้องนะครับ น้องแกมน้องแกมพร้อมยังโอเคโอเคพร้อมแล้วไปแล้วนะครับหันไปเลยหันไปเลยเฮ้ยพร้อมยังพร้อมยังจะปล่อยแล้วนะจะปล่อยแล้วนะ ไปเลยแก ไปเลยไปเลยไปเลย แกมจะไปหาใครดี แกมจะไปหาใครดี หาใครดีเออน้องแกมน้องแกมจะไปหาใครดีเฮ้ยกลัว น้องแกมจะไปหาใครดี เออไปเลยไปเลยไปเลยไปเอาอะไร เอ้ากลัว
ทำไมถอยหลังอ่ะ
เออไกลดังมาเลยเอา เอาไปเลยไปเลยไปเลยน้องเลงเอาไปหาใครดีเอาล่อเอาล่อเอาล่อ เอาตอมตอมเอาตอมเอามาล่อตอมเอามาล่อยื่นมาล่อน้อง เอออย่าอย่าห้ามเข้าไปใกล้ห้ามเข้าไปใกล้นั่งอยู่ที่เดิมห้ามขยับ เขย่าก็เฉยเขย่าเฉย <laughs>
โปรแกรม
อ่า ตัดสินใจไม่ได้เลยครับตัดสินใจไม่ได้เลยครับโอ้ยสงสัยไม่มีใครได้รางวัลแล้ว
ยังมีหวังยังมีหวัง
ไปเลยไปเลยลุย ลุยไป
โปรแกรม
<laughs> เออ เออ
แกมมานี่แกมมานี่
โอ้ เหรออาศัยความเป็นพี่นะ ไปอาศัยความเป็นพี่ใช่ไหมเรียกน้องอย่างเดียวเลย เอาไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลยเข้าใจ <laughs> เอาลุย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  อ่าตัดสินใจไม่ได้เลยยัง
โปรแกรมมานี่โปรแกรมมานี่
เออไปเลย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 
มาหาพี่ครับมาหาพี่
ไปเลยไปเลย
แกมมาหาพี่ครับมาหาพี่มาหาพี่เสียงเหมือน
เออ ไม่ยอมไปหาใคร เอ้ย ไม่ยอมไปหาใครเลยครับ
แกมมานี่แกมมานี่
ลุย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  ลุยลุยลุยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย ว้ายไปเลยไปเลยป๊าป๊าจะช่วยนะเอาไปเลยไปเลย
โปรแกรมโปรแกรมโปรแกรม
ไปเลยไปเลย
โปรแกรมโปรแกรม แม่จะได้เงินหนึ่งร้อยบาทมา โปรแกรม
ตามตามตามเอาพัดลมไว้นะ
โปรแกรมสุดน่ารัก
เออ
แกมโปรแกรม โปรแกรม
โอ้ไม่ยอมให้ไปหาใครเลย
มันมีได้มันมีได้หนึ่งน้องยัง
ยังเลยอ่ะยื่นยื่นยื่นเอาเอาของอยู่มือเอาของ
โปรแกรมมานี่ครับโปรแกรมมานี่โปรแกรมมานี่
อ๋อพี่ปิว พี่ปิวเรียกแล้วน้องไม่ยอม
โปรแกรมมานี่โปรแกรมมานี่จ้ะ เอาไปเอาไปไหม น้องเจ๊ ชื่อมามีน้องพูดว่าอี แม่พูดว่าอี
นะ
อีเหรอ
โปรแกรมโปรแกรมมามีพูดว่า อีมา
ไปแล้ว
ไปแล้ว
เออ
โปรแกรมใกล้หนึ่งร้อยบาทโปรแกรมใกล้หนูสองรอบเลยป๊าป๊า
เอา เหรอ เอาเอาถอยมาเร็วถอยมาเร็ว
มามีมามีได้หนึ่งร้อยบาทเพราะว่าแกได้
เออไปหาใครดีหาใครดีหาใครดี
อี หาใครดีโปรแกรมครับโปรแกรม
อ่ะเร็วไปใกล้แล้วไปใกล้แล้ว
หมุนไปนู้น
วาย
คนนั้นจะได้ร้อยบาทพ่อจะได้ไหม
เออ
โปรแกรมโปรแกรม โปรแกรม เฮ้ยโปรแกรม
เออ
เฮ้ยป๊าป๊าโปรแกรมมาใกล้หนูแล้ว
เออเอาใครไปหยิบของจากคนนั้นคนนั้นจะได้รางวัลเอาแก้มหยิบของหยิบของ
โปรแกรมโปรแกรมโปรแกรมข้างหลังโปรแกรมครับโปรแกรมเย้
หยิบของจากพี่ติวมา หยิบของ
โปรแกรมโปรแกรมโปรแกรม
โอ้ยโอ้ยโอ้
เฮ้
ย
ว้าหยิบของจากพี่ติวไปแล้วพี่
ได้หนึ่งร้อยบา ท
แกมชอบยีราฟบอก
ติวได้หนึ่งร้อยบาทเป็นคนชนะแล้วคร
เออัมึงจะโอ
บ เย้จับมือยกมือเฮ
อ่ะพี่ติว้คือ The winner
The winner
ป้ามาจาก
ผู้ชนะ
โอเค
อะโปรแกรมจะจับมือพี่เหรอครับ